ท่านผู้ชมคะสิ่งที่ประชาชนต้องการจากการใช้ไฟฟ้ามากที่สุดก็คือความมั่นคงของระบบไฟฟ้า เปิดไฟไฟต้องติด ปัญหาไฟตกไฟดับต้องน้อยที่สุดใช่ไหมคะ
คุณสมพงษ์ปรีเปรมผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ
คุณสมพงษ์ปรีเปรมผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA แถลงข่าวเนื่องในโอกาสวันสถาปนาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครบรอบ 60 ปี ในวันที่ 23 กันยายน 2563 ผู้ว่าการ PEA บอกว่าทิศทางองค์กรก้าวสู่การเป็น Digital Utility รองรับยุคเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมไฟฟ้านำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับขั้นตอนการดำเนินงานให้รวดเร็วถูกต้องตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น
PEA ให้ความมั่นใจกับทางผู้ใช้ไฟทั้งประเภทอุตสาหกรรมธุรกิจขนาดเล็กที่อยู่อาศัยได้ว่าระบบไฟฟ้าของเราเนี่ยมีความมั่นคงมีความปลอดภัยมีประสิทธิภาพที่สำคัญก็คือเราจะมีโครงการใหม่ๆเพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจของไทยในระยะยาวด้วยครับ
PEA จะก้าวเข้าสู่ยุค Digital Utility เนี่ยจะมีอะไรใหม่ๆให้กับประชาชนบ้างคะ
เอาเยอะเลยครับอุตสาหกรรมไฟฟ้าตอนนี้อยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านนะครับผู้ใช้ไฟสามารถผลิตไฟฟ้าเองได้เราเรียกว่า prosumer เขาอาจจะใช้ไฟฟ้าเป็นสำรองหรือว่าก็จะมี EV car หรือว่ารถไฟฟ้าเนี่ยนะครับเข้ามาใช้อยู่ในระบบมากขึ้นเรื่อยๆสองอย่างนี้เนี่ยจะกระทบต่ออุตสาหกรรมไฟฟ้าโดยรวมทั้งส่วนที่เป็นบวกแล้วก็เป็นลบและที่สำคัญคือว่าโครงข่ายไฟฟ้าก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นเพราะมีแหล่งผลิตไฟฟ้าเกิดขึ้นมีการใช้พลังงานจาก EV car มากขึ้นการทำให้ระบบมีความมั่นคงมีความแข็งแกร่งสามารถมอนิเตอร์ได้สั่งการได้ควบคุมได้เป็นเรื่องสำคัญการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงมีโครงการที่จะทำโครงข่าย Smart Grid เกิดขึ้นซึ่งเริ่มที่พัทยาก่อนนะครับคิดว่าจะเสร็จภายในประมาณกลางปีหน้านี่แหละครับจะทำให้พื้นที่ทั้งพัทยาเนี่ยเป็นโครงข่าย Smart Grid เป็นโครงการทดลองว่าถ้ามีระบบไฟฟ้าแบบนี้เข้ามามีผู้ผลิตมาเยอะๆมี EV car มาเยอะๆเราจะควบคุมระบบให้มีความมั่นคงอย่างไร แล้วก็มีแผนระยะยาวที่จะขยายโครงการ Smart Grid ไปทั่วประเทศด้วยซึ่งการบริหารจัดการข้อมูลในระยะยาวของการไฟฟ้าเนี่ยจะต้องเป็นแบบข้อมูลที่ถูกต้อง Real Time ฐานข้อมูล GIS ต้องถูกต้องเรามีระบบควบคุมการจ่ายไฟที่มีประสิทธิภาพแก้ปัญหาไฟตกไฟดับได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยจะทำอย่างนั้นได้ต้องขับเคลื่อนองค์กรไปสู่ดิจิทัลเท่านั้น
ตัว Smart Meter เนี่ย เริ่มดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
คือ Smart Meter เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Smart Grid Smart Meter ก็คือมิเตอร์มิเตอร์มีหน้าที่วัดไฟ แต่ว่า Smart Meter เนี่ยเหมือนคอมพิวเตอร์เล็กๆหนึ่งเครื่อง นอกจากจะวัดไฟแล้วเนี่ยยังควบคุมและสั่งการผ่านตัวมิเตอร์ได้ หมายความว่าศูนย์ที่เราควบคุมอยู่เนี่ยจะมองเห็นพฤติกรรมการใช้ไฟของครัวเรือนนั้น และจะนำไปสู่ซึ่งแนวทางการประหยัดพลังงานของครัวเรือนนั้น และควบคุมการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะทำอย่างนั้นได้ต้องมีระบบสื่อสารที่มีประสิทธิภาพด้วยเช่นเดียวกัน ตัวมิเตอร์ก็เป็นแค่เหมือนคอมพิวเตอร์เล็กๆหนึ่งตัวนะครับ
ตัว smart meter จะทำให้เกิดประโยชน์อะไรกับผู้ใช้ไฟบ้างคะ
อ๋อแน่นอนครับผู้ใช้ไฟจะได้ประโยชน์โดยตรงนะครับคือการลงทุนเรื่องโครงข่าย smart meter เนี่ยไฟฟ้าลงทุนทั้งหมด แต่ว่ามิเตอร์เนี่ยนอกจากอ่านไฟแล้วเนี่ยยังควบคุมการใช้พลังงานได้ด้วยนะครับจากศูนย์ควบคุมงั้นไฟฟ้าก็จะบอกได้ว่าตอนนี้ท่านใช้พลังงานส่วนไหนที่เกินความจำเป็น ถ้าท่านลดการใช้พลังงานในส่วนนี้ท่านก็ประหยัดค่าไฟโดยอัตโนมัติ อันนี้ผู้ใช้ไฟก็จะได้ประโยชน์โดยตรง
คนไทยจะได้อะไรจากก้าวสู่ปีที่ 61 ของ PEA คะ
จากโครงการที่ผมได้นำเสนอไปไม่ว่าโครงการพัฒนาระบบส่งและจำหน่ายโครงการฐานข้อมูล GIS โครงการระบบ SCADA เนี่ยเรามั่นใจได้ว่าระบบไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยจะมีความมั่นคงขึ้นนะครับปลอดภัยขึ้น นักลงทุนจะมาลงทุนในเมืองไทยเนี่ยเขาต้องดูว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยมีไฟตกไฟดับไหมนะครับมั่นใจว่าสถิติก็จะน้อยลงก็จะทำให้การสร้างงานในประเทศมากขึ้น เราทำให้ระบบมีความแข็งแกร่ง ไฟดับน้อยลงนะครับสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้ไฟผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ มือถือนะฮะไม่ว่าจะเป็น Smart Plus ไม่ว่าจะเป็น Solar Hero ไม่ว่าจะมีแอปพลิเคชันอื่นๆตามมาเนี่ยผู้ใช้ไฟจะมีความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับผู้ใช้ไฟจะได้ประโยชน์แน่นอนสำหรับคนที่ต้องการจะใช้ EV car รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับถ้าวิ่งระหว่างเมืองเนี่ยถามว่าจะไปชาร์จไฟที่ไหน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ลงทุนทำส่วนนี้ติดตั้ง Charging Station ทั่วประเทศทุก 100 กิโลเมตร
ท่านผู้ชมคะนี่เป็นการขับเคลื่อนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อความเจริญทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ให้บริการไฟฟ้าที่มีความมั่นคงและปลอดภัยค่ะ